بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณี ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของห้องเรียนศรัทธาชนนะครับในวิชาตัฟซีรนะครับ เรายังคง ใช้นโยบายเดิมนะครับกับการเรียนรู้นะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อถึง ช่วงมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องก็จะได้รับรู้ว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของการเรียนการสอนเราจะมีการเพิ่มในวิชาการที่มากขึ้นนะครับพี่น้อง จากที่เลยได้เรียนรู้ในวิชาพื้นฐานนะครับที่เป็นวิชาหลักๆพี่น้องก็จะได้มีสาระความรู้ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น อย่างพี่น้องที่เรียนอัลกุรอานมา พี่น้องก็จะได้รับรู้ในศาสตร์ที่เกี่ยวกับอัลกุรอาน เราจะเข้าใจอัลกุรอานเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรก็จะมีวิชาอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่เรียนหะดีษก็จะมีวิชาคืออื่นๆที่ประกอบการเข้าใจหะดีษเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้พี่น้องครับกลับมาสรุป ในบทเรียนที่ผ่านๆมาของซูเราะห์อัลกัดรนะครับสักนิดหนึ่งเพราะว่าในช่วงท้ายๆเราพูดถึงเรื่องของรอมฎอนพูดถึงเรื่องของความประเสริฐเรื่องการละหมาดทั้งนี้เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับภาคผลที่เราจะได้รับในเดือนรอมฎอน ในคืนไลลาตุลกอดรกัน เพราะนั้นเมื่อพี่น้องได้รับรู้แล้วเราเห็นคุณค่านะครับของเดือนนี้ที่มากมายแล้วเนี่ย พี่น้องจะได้ไม่ไม่ละเลยนะครับไม่เพิกเฉยไม่ปล่อยไปนะครับเราเห็นคุณค่าเราพยายามเปรียบเทียบตัวของเรากับสิ่งที่มันอยู่ในดุนยานี้นะครับพี่น้อง เราเห็นใครเขาทำธุรกิจในเรื่องใดเขาได้ดีเนี่ยเราก็จะเฮโลกันไปทำสิ่งนั้นกัน นะเมื่อก่อนนี้ เวลาเขาปลูกมะนาวกันได้ราคาดีเราก็ปลูกด้วยนะฮะเวลาเราปลูกดีปั๊บมะนาวลูกละบาท นะเวลาคนอื่นปลูกเสร็จลูกละสิบบาท ก็ว่ากันไปนะมันดุนยาแต่นี่เรื่องศาสนา ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับอิสลามสอนในเรื่องหนึ่งที่ให้เราปฏิบัติ แล้วก็ได้ภาคผลอย่างนี้ นะครับเราก็ต้องรีบปฏิบัติพี่น้องเคยนึกไหม เคยนึกเหมือนผมไหมเวลาเวลาอ่านกุรอานเวลาศึกษาอิสลามแล้วเนี่ย ความดีที่เราทำทั้งหมดเนี่ยทำหนึ่งอย่างนะได้สิบเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้ละนบีบอกไว้ละอันนี้ชัดเจนเห็นพร้อมตรงกันแต่พี่น้องเคยเห็นไหม บริจาคหนึ่งได้เจ็ดร้อยเท่า บวชทั้งวันได้ผลบุญมหาศาลอัลลอฮ์บอกว่าอานะอัจซีบีฉันจะให้เองฉันจะให้เองไม่ต้องกลัวให้เอง ไปทำฮัจญ์กลับมาผลบุญเหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับเด็กที่เกิดใหม่เลย กล่าวกะลิมาชาฮาดะห์เนี่ยเข้าสวรรค์ยังไงก็เข้าสวรรค์คนที่มีหัวใจของเขาเคยกล่าวปากเคยพูดไว้เนี่ยใจเคยเชื่อมั่นเนี่ยยังไงก็เข้าสวรรค์ อันนี้เป็นผลบุญที่ เรามองดูเหมือนเป็นการจูงใจ เป็นการจูงใจว่าอันเนี้ยคุณจะไม่ทำไม่ได้นะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้นคนจะเข้าอิสลามก็ต้องกล่าวพอกล่าวเสร็จยังไงก็ต้องได้เข้าสวรรค์ พอละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยมียี่สิบเจ็ดเท่าธรรมดาได้สิบนี่ได้ยี่สิบเจ็ดเท่าได้ยี่สิบห้าเท่าไปอักซอได้ร้อยได้ห้าร้อยเท่าไปมะดีนะห์ได้พันเท่าเข้าฮารอมมักกะได้ได้แสนเท่า ทำไมทำไมสิ่งเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้นพี่น้องเคยนึกไหม เพราะอิบาดะห์บางอย่างที่ <coughs> มันต้องแลกกับการที่เรามีมีใจที่หวงแหนใจตระหนี่ใจขี้เหนียวใจไม่อยากจะเสียสละเนี่ย แล้วมันต้องทุ่มเททั้งทั้งกายและใจเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้ในความมุญาฮะดะห์ของเราที่มากมาย ในความพยายามของเราอ่ะ เราต้องอดกลั้น มีทรัพย์จะบริจาคใช่ไหมจะจ่ายซะกาตจะทำซอดาเกาะห์ใช่ไหม ที่จ่ายไปเท่าไหร่แม้กระทั่งซะกาตที่เราจ่ายไปเนี่ยมันเป็นวาญิบเนี่ย จ่ายเท่าไหร่ล่ะก็คูณไปสิเจ็ดร้อยเท่าปีนี้จ่ายซะกาตไป สองพันห้าร้อย บาท <coughs> จ่ายไป สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทคูณเจ็ดร้อยได้เท่าไหร่เนี่ยคือการจ่ายเป็นหนทางของอัลลอฮ์ โทรศัพท์มาอัลโหลขอบริจาคช่วยเหลือรายการยาตีมหน่อยเท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทคูณเจ็ดร้อย แล้วคูณเจ็ดร้อยเนี่ยเป็นความดีที่ลงไปอยู่ในตราชั่งความดีของพี่น้องแล้ว แล้วไอ้เจ็ดร้อยเท่าทำไมมันจึงได้เจ็ดร้อยเท่าเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน พอเข้ามาแล้วรายการอยู่ได้คนนู้นเรียนศาสนาคนนั้นฟังเรื่องศาสนาเพราะเงินของเราแต่ละคนที่สั่งสมกันมาอยู่ตรงนี้เราเอามาใช้จ่ายทุกคนได้หมดเลย คนนี้คนดูรายการเราแสนคน ผลประโยชน์เกิดจากเราได้มีส่วนร่วมในการบริจาคแล้วเขาเอาศาสนาไปปฏิบัติเราได้แสนหนึ่งอยู่ในบัญชี ความดีของเราเกิดพี่น้องคิดเยอะๆนี่คือการสร้างมันเป็นเขาเรียกว่าการบริหารการจัดการแบบอิสลามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเมืองในอิสลามเราเราทำได้ไง นี่ทำไมสังคมยิววันนี้มันอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหม อาจารย์ขายตรงได้ไหมบาปไหมขายตรงอ่ะ ขายตรงนะยิวมันเอาไปใช้ มันนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันหาสมาชิกห้าคนห้าคนหาสิบคน ราคาสินค้าจึงแพงไง ขายของชิ้นหนึ่งแพงเงินมันกระจายหมดทุกคนเลยคนอยู่ข้างล่างไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลักการของอิสลามคืออิบาดะห์ชนิดหนึ่งเนี่ยแพง อัลลอฮ์ตอบแทนแพงมาก เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ให้คุ้มกับสิ่งที่เราทำในวันนี้ เคยได้ยินไหม ที่นบีบอกว่าคนที่มีอูฐสีแดงร้อยตัว ยังไม่ประเสริฐยังไม่ดีเท่ากับคนที่เอาคนคนหนึ่งเนี่ยมาเข้ารับอิสลามด้วย ดิ้นรนไปสิเนี่ยซื้อที่ร้อยไร่ ปลูกอพาร์ตเมนต์ ร้อยห้อง ซื้อ อะไรมีรถกี่คันก็แล้วแต่ ทำไปเถอะดุนยาดิ้นรนไปทั้งหมดเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบจากความเข้าใจที่ได้จากหะดีษนบีบอกว่าเอาคนคนหนึ่งเนี่ยมาเข้ารับอิสลามแล้วก็เข้าใจศาสนาดีกว่าได้อูฐสีแดงร้อยตัว ขุดบ่อเลี้ยงปลาร้อยบ่อเลี้ยงแพะร้อยตัวเลี้ยงแกะร้อยตัวเลี้ยงควายเลี้ยงอูฐเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มันเป็นเรื่องฮาลาลไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่ความสำคัญความดีความชอบที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยในวันเนี้ยมันยังไม่เท่ากับการที่เราให้คนคนหนึ่งมาอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ พี่น้องจะเถียงได้ยังไงมันเป็นหะดีษ แต่ที่พูดเนี่ยเตือนตัวผมเองแล้วก็เตือนพี่น้องผู้ศรัทธาทุกคนเลย ว่าเราจำเป็นจะต้องไปพร้อมๆกัน ไม่มีไม่ไม่ผิดหรอกที่มุสลิมจะยิ่งใหญ่ในดุนยาน่ะ พออัลลอฮ์บอกลาตันซานะซีบะกะมินะดุนยาเต็มที่กับศาสนาอย่าลืมดุนยานะอัลลอฮ์ให้แล้วดุนยาจะไปไกลแค่ไหนก็ได้ดุนยาน่ะเชิญเลยตามสบายเลย แต่ดุนยาเราต้องสมอาคิเราะห์เราต้องสมบูรณ์ศาสนาต้องสมบูรณ์ไง เพราะฉะนั้นสรุปในในเรื่องของการเรียนในซูเราะห์อัลกอดรีนะครับในซูเราะห์อินนา อันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดร ในซูเราะห์นี้สรุปโดยรวมก็คืออัลกุรอานถูกประทานลงมา โดยรวมครั้งแรกจากไบตุลอิซซะห์ จากจากลาฮุลมาฟูซมาที่ไบตุลอิซซะห์ชั้นฟ้าในดุนยาในคืนไลลาตุลกอดร ไลลาตุลกอดรไม่ได้อยู่ในเดือนชะบาน เพราะว่าอัลกุรอานบอกแล้วว่าอัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอนเพราะนั้น ไลลาตุลกอดรต้องเป็นเดือนเป็นคืนของเดือนรอมฎอนไลลาตุลมุบารอกะห์จะแปลว่านิสฟุชะบานไม่ได้ แล้วคืนนี้เนี่ยเรารู้มันมีสัญลักษณ์อยู่ที่บอกกับพี่น้องว่าใครจะรู้ได้ไงว่าได้ได้ไลลาตุลกอดรหรือไม่ได้ ตื่นเช้ามา นบีบอกไว้อันเนี้ยอันนี้ยอมรับได้นบีบอกว่าชูอะก็คือแสง แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยความร้อนที่มันฉายออกจากดวงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์นี่จ้ามากแต่แสงของมันเนี่ยลำแสงมันที่จะมากระทบผิวเรามันไม่แสบอ่ะ ถ้าวันไหนแดดออกมานิดหนึ่งหูแสบผิว อันนั้นยังไม่ใช่ถ้าเราสังเกตทุกวันทุกวันทุกค่ำคืนทุกเช้าเนี่ยวันนี้สาวว่าแดดมันจ้าสว่างเร็วมากแล้วก็ แสงความร้อนมันมันไม่ค่อยมีอ่ะ อย่างอูฐสังเกตอูฐเนี่ยแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเนี่ยมันลุกขึ้นแล้วมันร้อนไอไอทรายมันขึ้นแต่นี่สิบเอ็ดโมงมันยังเฉย นี่แสดงว่ามันมีส่วนนะเป็นไปได้วัลลอฮุอาลัม แล้วก็ บรรยากาศเนี่ยมันจะดูร่มรื่นมันจะดูเย็นสบาย ไม่ใช่หมายความว่าตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืนเห็นต้นไม้สุญูดโบราณนะผมก็เคยได้ยินนะเราเกิดมาในยุคที่ทุกคนไม่ค่อยกลัวบาปเท่าไหร่ก็กุเรื่องพวกนี้ขึ้นมากัน มันไม่มีหรอกครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาในไลลาตุลกอดไม่ต้องไปเคาะต้นไม้ไม่ต้องไปรดน้ำไอ้ใครเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาก็ไปทำเหมือนกับจะส่งสัญญาณว่าจะได้บารอกัตกันทั่วไม่ต้องทำหน้าที่ของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นถามว่าทุกคนได้ไหมไลลาตุลกอดถ้าใครไม่ตายซะก่อนคืนวันที่ยี่สิบถ้าผ่านรอมฎอนน่ะคนที่สามารถผ่านรอมฎอนไปได้ทุกคนผ่านไลลาตุลกอดหมดได้หมดแหละแต่ไลลาตุลกอดมันจะแห้งหรือเปล่าตอนนั้นเองอ้าวได้ไลลาตุลกอดไปก็คืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไง บัญชีเท่าเดิมอ่ะ ความว่างเปล่าของคืนไลลาตุลกอดเท่ากับความว่างเปล่า หนึ่งพัน เดือนเอามาใส่ก็เท่าเดิมอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องมีดีเราทุกคนมีดีหมดแต่ดีของเราจะมากแค่ไหนผมเชื่อว่าทุกคนได้ดีในเมื่อเรากลางคืนเรายืนละหมาดเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์เราอ่านอัลกุรอานเราหยุดเลยในสิบคืนสุดท้ายปิดเลยครับพี่น้องทีวีที่บ้านพี่น้องอ่ะ เหลือเหลือช่องยาตีมไว้ <coughs> ดูรายการศาสนาไว้เผื่อเราจะได้บริจาคไง พอเวลาเขาเรียกรายบริจาคในช่วงสิบคืนเนี่ยจ้องให้ดีเลยนี่แหละผมเข้าใจเลยพี่น้องอยากได้ดีใช่ไหม แหมพอถึงสิบคืนสุดท้ายเนี่ยบริจาคซะกาตคิดกันใหญ่เลยอาจารย์ซะกาตเงินขนาดนี้จ่ายเท่าไหร่โทรบริจาคกันเต็มเลย ก็เป็นเรื่องดีอ่ะถามว่าซะกาตจ่ายในเดือนอื่นได้ไหมได้แล้วเดือนรอมฎอนล่ะมันก็ดีไงโอ้มันทำให้คนเนี่ยคนจนก็มี มีใจด้วยโอ้เดือนนี้เป็นเดือนบารอกัตสำหรับพวกเขาคนรวยหันมาดูแลพวกเขาใช่ไหมเราก็ทำกันไม่เป็นไรครับเป็นภาคปฏิบัติที่สามารถทำได้ แล้วในคืนนี้เนี่ยไลลาตุลกอดเนี่ยเป็นคืนที่บารักัตเกิดขึ้นมาเลาอิกัตก็มาความดีงามมาทั้งหมดเลยมาเลาอิกะฮ์ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์ลงมาเอาความดีทั้งหลายเนี่ยมาให้เราหมดเลย เราไม่เอาก็ช่างเถอะ วันนี้เขา <coughs> เอาสินค้ามาแจก นะเหมือนดูที่ภาครัฐเขาเอาสินค้ามาเอาเอาของมาแจกคนจนน่ะแจกหมดเลยในหมู่บ้านไปกันหมดแหละรวยจนไปกันทั้งนั้นแหละเพราะอะไรเพราะอยากได้แต่นี่อัลลอฮ์บอกแล้วให้มาเลาอิกัตเอามาให้ใครไม่ลุกขึ้นมาก็ช่างสินะนั่นคือความสูญเสียที่อยากจะบอกเท่านั้นเองเอาละครับนี่เราผ่านในซูเราะห์อัลกอดรไปแล้วนะครับต่อไปเราจะเข้ามาสู่บทเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของซูเราะห์อัลอาลักเหมือนกัน มันเหมือนต่อเนื่องนะ ในซูเราะห์นี้บอกว่าอัลกุรอานถูกประทานมาในคืนไลลาตุลกอดรแต่เวลาเราเข้ามาในซูเราะห์อัลอาลัก ในซูเราะห์อัลอาลักเป็นซูเราะห์ที่พูดถึงเรื่องของ ก้อนเลือด ใช่ไหม พูดเรื่องก้อนเลือด แต่ในในซูเราะห์นี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยกับก้อนเลือดแต่ในซูเราะห์เริ่มต้นด้วยกับอิกเราะห์ ที่บอกเกี่ยวข้องกันก็เพราะว่าอัลกุรอานถูกประทานลงมาจากนู่นลาฮุลมาฟูซมาที่บัยตุลอิซซะห์บัยตุลอิซซะห์บ้านที่มีเกียรติ บัยตุลอิซซะห์ที่ชั้นฟ้าในดุนยาน่ะ ตอนที่อัลกุรอานอยู่ในลาฮุลมาฟูซผมอธิบายไปให้พี่น้องฟังครั้งหนึ่งแล้วทบทวนนิดนึง ที่อัลกุรอานบอกว่าอินนะฮูละฮาฟิดูนอัลลอฮ์บอกว่าอัลกุรอานเนี่ยพระองค์ทรงรักษาไว้ ลายามัสซุฮูอิลลัลมุตอฮารูนไม่มีใครสัมผัสอัลกุรอานได้นอกจากผู้ที่ ถูกทำให้บริสุทธิ์ก็คือมาเลาอิกะฮ์ไง มาเลาอิกะฮ์น่ะคือผู้ที่อัลลอฮ์ทำให้เขาบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นมาเลาอิกะฮ์จะสัมผัสได้ชัยฏอนไม่ได้อิบลิสไม่ได้ ไม่ใช่เรา อายะห์เนี่ยเขาใช้กับมาลาอิกะห์ ไอเราเนี่ยเราบอกว่าอืมฉันมียูนุบฉันจับไม่ได้ เราเนี่ยพวกมุตะตอฮิรีน มุตะตอฮิรีนเป็นผู้ขอความบริสุทธิ์จากอัลลอฮ์ไม่ใช่มุตอฮิรีน เราเป็นมุสลิมไม่มียูนุบไม่มีเฮดไม่มีนิฟัสเราก็ไม่ได้เรียกตัวเราว่าเป็นมุตอฮิมุตอฮิรีนนะ เรามุตะตอฮิรีนขอความบริสุทธิ์เพราะนั้นอายะห์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราว่ามุสลิมเนี่ยไม่เป็นนายิสจับได้ <coughs> ไม่ฮารามนะครับ วัลลอฮุอาลัม อ่ะเรามาดูนะครับทีละอายะห์ก่อนแล้วกันในซูเราะห์นี้ซูเราะห์อัลอาลักนะครับ ในห้าอายะห์แรก จับที่ห้าอายะห์แรกก่อนครับมันคือจุดเริ่มต้น ของนูรของรัศมี ที่มากับท่านนบีมูฮัมมัดกำลังเปล่งประกายนะครับบนโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันดับไปยุคของนบีอีสาละ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก คอลักัลอิน ซานะมินอะลัก อิกเราะวะร็อบบุกัลอักรัม อัลลซีอัลลัมบิลกอลัม อัลลัมัลอินซานะมาลัมยะลัมเอาห้าอายะห์ก่อนพี่น้อง อัลลอฮ์บอกอิกเราะ เราเนี่ยมึนเลยเหมือนไก่ตาแตก จับมาปล่อยวิ่งไปไหนไม่รู้เรื่องเลยเป็นภาษาที่ชาวบ้านชาวบ้านเขาพูดกันนบีนึกถึงสภาพพอเริ่ม เข้าต้นปีอายุเริ่มเข้าสี่สิบอะ สามสิบเก้าบริบูรณ์พอเริ่มสามสิบเก้าบริบูรณ์เริ่มเข้าปีที่สี่สิบในต้นต้นปีในอายุไขของท่านนบีในประวัติศาสตร์บอกกับเราว่านบีจะเริ่มที่จะปลีกตัวออกจากผู้คนนะเริ่มเหมือน หงุดหงิดอะไรสักอย่างหนึ่งปลีกตัวไปนะครับนี่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์แล้วนบีก็เดินขึ้นไปนู่นยาบันบนบนภูเขาหนึ่ง นะครับขึ้นไปที่ถ้ำอะไรนะถ้ำฮิเราะ นบีก็ขึ้นไปไปนั่ง ไปนั่งเฉยๆเหมือนอัลลอฮ์จะให้รับรู้อะไรไปวันที่หนึ่งก็กลับมาไปวันที่สองอีกก็กลับมารู้สึกแปลกๆอ่ะ ไปถึงวันหนึ่งที่อัลลอฮ์ ส่งให้มาเลกามาบอกกับนบี บอกว่าอิกเราะ ยามุฮัมมัดอิกเราะจงอ่าน แปลกไหมพี่น้อง ถ้าเป็นเราเนี่ยวิ่งป่าราบไปแล้ว แค่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดเดียวเนี่ยวิ่งแล้ว แต่บางทีนกมันร้อง มันขู่ไอ้ไอ้ศัตรูที่จะมากินแย่งทำร้ายลูกมันบนต้นไม้อะเราก็วิ่งแล้วเราก็บอกว่ามีผีไปแล้ว แต่นบีเนี่ย พอได้ยินเสียงนี้ <coughs> นึกสภาพนะนบีไม่ได้จบปริญญา นบีไม่เคยแต่งกลอนนบีไม่ใช่คนที่เรียนรู้ภาษาอาหรับอะไรมา เด็กเลี้ยงแกะ ชาวบ้านธรรมดานี่แหละ นบีบอกมาอานะบิกอริอินฉันอ่านไม่เป็น ตอบใครก็ไม่รู้หันซ้ายหันขวาไม่มีใครอะภูเขาหัวโล้นนะพี่น้องเคยเห็นไหม ไม่มีฉันอ่านไม่เป็นเสียงตัวสั่นนั่นคือความกลัวจริงๆนบีก็กลัวเหมือนกันนะ อิกเราะมาอานะบิกอริอินย้ำอยู่อย่างนี้แหละจงอ่านมุฮัมมัดอ่านไม่เป็นอ่านไม่ได้ อัลลอฮ์ก็เลยให้มลาอิกะฮ์พูดเต็มๆเลยบอกอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก ชีวิตของมูฮัมหมัดบินอับดุลลอฮ์คนหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะรู้จักคำว่าร็อบ คำว่าพระเจ้า อะไรเนี่ยจงอ่านด้วยกับนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้าง เหมือนครับ คนคนหนึ่งเคยเลี้ยงแกะ รับจ้างเลี้ยงแกะวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนฝูงไปรับจ้างเป็นคนคนคนงานของท่านหญิงคอดียะห์จนกระทั่งอายุยี่สิบห้าปีเป็นหนุ่มแต่งงานรับใช้ครอบครัวอยู่เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะที่ไม่มีอิสลามในยุคนั้นไง แต่ความผิดจากความเป็นมนุษย์น่ะไม่มี เป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์ แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีเสียงบอกอิกเราะจงอ่านแล้วไม่ใช่อ่านธรรมดานะอ่านด้วยนามของพระเจ้า มูฮัมมัดเพิ่งจะรู้จักคำว่าพระเจ้าอะไรคือพระเจ้า ไหนอะพระเจ้าฉันก็ไม่เคยละหมาดฉันไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยอยู่ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยกินนอนไปทั้งวันเนี่ยไม่มีอะไรเลยนึกสภาพก่อนอิสลามจะลงมาเนี่ย มาอยู่วันหนึ่งบอกมูฮัมมัดตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะย่างสี่สิบ อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก มูฮัมมัดก็ทวนทวนคำอ่านอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักเข้าใจความหมายไหมเข้าใจเขียนเป็นไหมเขียนไม่เป็นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แล้วห้าอายะห์นี้ ลงมาเลย อิกเราะจงอ่าน ด้วยนามของพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้าง พระเจ้าผู้ทรงสร้างนี่กำลังจะบอกว่าคนผู้ที่จะอ้างตนเองว่าเป็นพระเจ้าต้องสร้างให้ได้ เพราะฉะนั้นลองไปดูเลยเราจะปฏิเสธอิสลามปฏิเสธการกล่าวอ้างว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นพระเจ้าหรือถูกเคารพโดยที่สิ่งนั้นไม่ได้สร้างอะไรเลย อันนี้ไม่มีคุณสมบัติในความเป็นพระเจ้าเลยจึงชี้ให้เห็นว่าใครก็ตามที่ไปเคารพบูชาสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้สามารถสร้างอะไรได้เลยเนี่ย แสดงว่า เข้าใจผิดแล้วแหละ เพราะอันนั้นอัลลอฮ์บอกว่าที่อัลลอฮ์สร้างเนี่ยชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮ์สร้างมา เพราะนั้นคนที่ผู้ที่เป็นพระเจ้าจะต้องมีการสร้างก่อนเอาสักอย่างหนึ่งที่สิ่งที่เคยถูกเคารพในสมัยนบีอิบรอฮีมหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอับราฮัม อับราฮัมอะ ยุคสมัยนบีอิบรอฮีมเนี่ย พระเจ้าในสมัยนั้นก็คือรูปเจเวต ก็มีประวัติศาสตร์เล่าในอิสลามก็ปฏิเสธไม่ได้ก็มีการพูดเหมือนกัน ใช่ไหมรูปเจเวตพูดไม่ได้ เมื่อพูดไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถให้คุณหรือให้โทษอะไรได้ แต่วันนี้คนหลงต่างหากล่ะใจของคนไปสงบกับสิ่งหนึ่งต่างหากล่ะ แล้วไปยกให้กับสิ่งนั้นว่าเป็นพระเจ้า ถ้าเราไปสงบกับสิ่งไหนเราก็ให้สิ่งนั้นเป็นพระเจ้าก็แสดงว่าพระเจ้าในโลกนี้เนี่ยมีเยอะเลย แล้วเป็นพระเจ้าที่สามารถ สร้างให้คุณให้โทษได้ไหมไม่ได้เมื่อเมื่อไม่ใช่เช่นนั้นก็ต้องพิจารณาผมถือว่าในยุคอดีตเนี่ยนะเป็นยุคหินหรือยุคโบราณที่เราเรียกกันเนี่ยยุคที่ไม่พัฒนาที่เราที่เราพูดถึงกันคนเหล่านั้นเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของ ปรัชญามากกว่าคนยุคนี้ เพราะคนในอดีตเนี่ยที่เขาปฏิเสธอัลกุรอานที่นบีมูฮัมมัดนำเอามาเนี่ย ที่เขาปฏิเสธอัลกุรอานที่มูฮัมมัดนำมา เขาก็ต้องไปเอาสิ่งที่ดีกว่าคัมภีร์เล่มนี้มาสิ พี่น้องลองดูนะ คนที่เป็นกุฟาร์มุชริกีนในอดีต เราไม่ได้พูดถึงยุคเรานะนบีมูฮัมมัดเป็นเป็นเป็นผู้ที่มาจากเผ่ากุเรชตระกูลกุเรชนะ เชื้อสายของพวกกุเรชนบีเกิดเกิดมาถึงก็พูดเลย ดูคนเหล่านั้นเขาใช้สติปัญญากัน เขาใช้เหตุผลกันเขาไม่พูดเหมือนบ้านเราอ่ะไม่ชอบ บ้านเรานะไม่เอาไม่ชอบ จบเลยพูดแค่นี้ไม่ชอบอ่ะ ผู้ชายเขามาขอเราแล้วเนี่ยเธอว่าไงอ่ะ ถามฟาติมาฟาติมามุฮัมมัดมาขอฟาติมาเนี่ยเขาชอบฟาติมาฉันไม่ชอบ ไอ้ไม่ชอบก็คืออะไรคือไม่มีเหตุผลไงคำว่าไม่ชอบอ่ะ ถามว่าไม่ชอบเพราะอะไรฉันไม่เคยรู้จัก อ๋อจะต้องจะต้องชอบคนที่รู้จักอย่างเดียวใช่ไหม เขาไม่เคยคุยกับฉันเลยฉันเลยไม่ชอบ ไอ้คำว่าไม่ชอบของเราไม่มีเหตุผลไง เพราะนั้นเราต้องเอามาตรฐานของศาสนามาศาสนาบอกมีคนดีมาขอเราก็ต้องยอมรับไม่เกี่ยวกับชอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนบีมุฮัมมัดอ่านไม่เป็น เขียนไม่เป็น คนในเผ่ากุเรชมันเริ่มคิดแล้ว ไอ้มุฮัมมัดเนี่ยมันเขียนไม่เป็นนี่นะอ่านก็ไม่ออกไม่เคยเรียนที่ไหนและประโยคที่พูดออกมาเนี่ยทำไมมันมหัศจรรย์เหลือเกินนะ มันแปลกเหลือเกินเหรอคนธรรมดาพูดไม่ได้ มันต้องไสยศาสตร์แล้วมันต้องไปเรียนที่ไหนมาแหละ เอ้าไปดูซิว่ามุฮัมมัดไปเรียนที่ไหนมาถ้าหากว่าครูของนบีมูฮัมมัดเนี่ยมันเก่งก็ไปกราบไหว้ครูมูฮัมมัดเลยสิ ไม่ต้องเอากุรอานไปกราบไหว้นู่นเลย แต่ถ้ามูฮัมมัดสามารถพูดประโยคนี้ได้ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนไม่มีไสยศาสตร์ไม่มีอะไรเลยทำไมไม่กราบมูฮัมมัดอ่ะ มูฮัมมัดแน่น่ะแต่นบีมูฮัมมัดก็ไม่ได้เรียกร้องให้มากราบไหว้ตนเองแต่นบีมูฮัมมัดบอกว่านี่เป็นของอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าสอนให้คนที่เขารู้เรื่องศาสนาเนี่ย ที่เขารู้ภาษาเนี่ยให้กลับไปหาอัลลอฮ์ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยอิสลามถูกประทานลงมานบีก็ยังคงเรียกร้องให้ไปกราบไหว้อัลลอฮ์ มุอญิซาตสิ่งมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นกับท่านนบีในตลอดชีวิตนบีไม่เคยบอกว่าข้าเก่งเลยแต่นบีสรรเสริญอัลลอฮ์ทำไมผู้คนเนี่ยยังจะจงเกียรติจงชังท่านนบีอีก ทำไมไม่คิดแล้วว่าที่มูฮัมมัดพูดนะเป็นคำพูดของพระเจ้า โอ้ยไม่เชื่อมูฮัมมัดโกหกอ่าโกหกใช่ไหมจะไม่ยอมรับคัมภีร์เล่มนี้ใช่ไหม ไปรวมหัวกัน ยินแล้วก็มนุษย์รวมหัวกันเอามาเอามาสักเล่มหนึ่งแบบอัลกุรอานเนี่ย ถ้าเอามาไม่ได้เล่มนึงก็เอามาสิบ สิบ สิบบท สิบบทไม่ได้ก็เอามาสักวรรคนึงเอาณวันนี้ก็ไม่เอามาไม่ได้แต่ถามว่ามนุษย์ชาติมนุษย์โลกนี้ทั้งหมดทำไมไม่กลับมาที่อัลกุรอานล่ะ เพราะอะไรถึงไม่เอาอัลกุรอาน ขอให้รู้ว่าเท้าความไปแล้วก่อนอัลกุรอานคัมภีร์ของอัลลอฮ์นะนะที่ส่งอันก่อนจะส่งอัลกุรอานมานะอัลลอฮ์ส่งไบเบิลมาแล้ว ส่งอินญีลมาแล้วให้กับ เยซูให้กับอีซา ส่งตัลมูดมาส่งคัมภีร์เตารอตมาในยุคของของโมเสสมาแล้ว ส่งคัมภีร์ซะบูตมาให้กับเดวิดแล้ว เป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ผิดไปไม่ยอมรับอัลกุรอานเนี่ยก็คือคนที่ปฏิเสธมุฮัมมัดนั่นเอง เขารักในเผ่าของเขาเองพวกของเขาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้พออิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักได้มาห้าอายะห์ กลับมาที่บ้าน มันเป็นฮิกมะห์ประการหนึ่งเหมือนกันนะ เด็กวัยรุ่นอายุยี่สิบห้าปี มีภรรยาอายุสี่สิบปีแก่กว่ากันตั้งเท่าไหร่นะสิบห้าปีพอกลับมาแล้วเนี่ย ทั้งๆที่ผู้ชายต้องเป็นแกนนำเป็นผู้นำแต่วันนั้นท่านนบีเนี่ยเกิดความหวาดกลัวแสดงว่าเรื่องศาสนาหัวเราะได้ไหม เรียนไปหัวเราะไปเล่นๆสนุกสนุกนบีรับมาห้าอายะเนี่ยจะตายเอาอะ กลับมาบ้านเนี่ยนอนหนาวสั่นเลย มันเป็นภาระเป็นหน้าที่เพิ่งจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังสั่งฉันเนี่ยให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นี่เรามีลูกแล้วก็ไม่เคยสนใจว่ามีหน้าที่หรือเปล่าปล่อยลูกทิ้งขว้าง มีหน้าที่กับกับภรรยาแล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบ กับพี่น้องกับสังคมแม้กระทั่งตัวเองยังไม่ใส่ใจเลย เพราะฉะนั้นเราในวันกิยามะห์เนี่ยโดนแน่ๆนะมามินอับดินยัสตัรอีฮิลลาฮุรออียะตันยะมูตุเยามะยะมูตุวะฮุวะฆอชินลิรออียะติฮิ อิลลาฮัรมัลลอฮุอะลัยฮิลญันนะห์ คนที่มีหน้าที่แล้วไม่รับผิดชอบตายไปแล้วก็ไม่สนใจหน้าที่อัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์หรอกยากอ่ะ พอนบีกลับมาหาท่านหญิงคอดียะห์แล้วก็สั่นหนาว คอดียะห์เนี่ยเป็นคนที่ได้รับการเรียนรู้เพราะแก่กว่านบีสิบห้าปีเนี่ยประสบการณ์ชีวิตเยอะกว่า ลืมตามาดูโลกมากก่อนก่อนนบี ก็ได้ได้รับรู้เขาเรียกว่ารับรู้สังคมที่มันเคยมีความเชื่อเคยนับถือในคัมภีร์อินญีลน่ะในคัมภีร์ไบเบิลน่ะ แล้วก็ได้เคยผ่านมามีการอ่านมีการพูดถึงว่าไบเบิลเนี่ยคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าอัลลอฮ์ทรงประทานกุรอานมาเป็นลักษณะคัดเลือกให้กับอีซาอย่างนั้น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  ก็เคยบอกกับนบีบอกนบีมุฮัมมัดว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นลักษณะของพระเจ้าเนี่ยที่ทรงที่ทรงประทานคัมภีร์หรือวะฮีมาให้ ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดแสดงว่ามุฮัมมัดกำลังจะมีตำแหน่งเป็นนบี เป็นตัวแทนของศาสนานี่แหละเป็นเป็นคงเป็นองค์การจากพระเจ้าเขาเรียกกันแต่คำว่าองค์การเนี่ยก็ไม่เหมาะที่จะใช้กับพวกเรามันเหมือนกับมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเราเรียกเป็นอายะกุรอานละกัน เพราะว่า อายะกุรอานที่ลงมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะหนึ่งของคนที่จะได้รับตำแหน่งในในในเรื่องของการเป็นนบีนบีก็เริ่มใจอุ่นขึ้น นะครับเสร็จแล้วก็ไปถามวารกออิบนุนาฟัลเป็นลูกพี่ลูกน้องของ ของ คอดียะห์เนี่ย ก็ปรากฏว่าเขาก็มีการอธิบายกันนะครับยอมรับว่ามีการกล่าวพูดถึงอย่างนั้นอย่างนั้นงั้นตาฉันมีชีวิตอยู่เนี่ยต่อไปฉันเนี่ยจะได้เป็นนบีอินชาอัลลอฮ์เหตุการณ์จะเป็นยังไงในครั้งหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับเวลาของเราหมดพอดีในช่วงนี้นะครับฝากพี่น้องไว้อินชาอัลลอฮ์ติดตามกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์